สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อน FC วันนี้ มาดูแล ตู้ inverter ขับปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ขับปั๊ม สามแรง นะครับสามแรงเดี๋ยวผมพาไปดูปั๊มก่อน ปั๊มห้อยโข่งนะครับปั๊มห้อยโข่ง ขนาดสามแรง นะครับ ก็ดูดน้ำจากอ่างเก็บน้ำนะครับ เพื่อ มาใช้ในการเกษตรนะครับตอนนี้มาเดินเครื่องให้ดูนะครับ ระบบนี้นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วก็ไฟบ้านด้วยนะครับ โซลาร์เซลล์อยู่ด้านขวานะครับไฟบ้านอยู่ด้านซ้ายตอนนี้ผมยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้นทั้งสองนะครับ เปิดเครื่องครับ นะครับความถี่ ระบบไฟฟ้านะครับก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊มก็จะค่อยหมุนเรื่อยๆไม่มีแรงกระชากนะครับระบบนี้ไม่มีกระชากนะครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็48 49 50นะครับ50ครับ50นี่นะครับ ครับผม สนใจระบบนี้ทักมาครับอรรถชาโซล่าเซลล์ 0982313448 นะครับ แผงที่ใช้ก็เป็นแผง 280 วัตต์นะครับ 10 แผง ติดตั้งมา 2 ปี 3 ปีนะครับ เจ้านี้ นะครับ